ล้อไม่ฟรีเข้าเกียร์แล้วไปเลย <laughs>
Sorry ass DJ.
สวัสดีวัยรุ่นภูทร <laughs> ซุปเปอร์คัพ 2021 เจาะใส่คลัตช์มือแล้ว กำคลัตช์แล้วคลัตช์ไม่จาก ล้อไม่ฟรีเข้าเกียร์แล้วไปเลย <laughs> ก็เลยยกมาให้แก้ให้ ทีนี้เรามาหาวิธีแก้กันว่าต้องทำกันอย่างไร มาหาวิธีแก้กัน <coughs> อย่างแรกเลยที่ ผมสังเกตได้ครับอันนี้มาก็หูยึดคลัตช์น้องก็ทำมาแบบ มันให้ตัวได้ด้วยนะ ทีนี้ที่สังเกตได้เรามาดูใกล้ๆกันเห็นไหมตัวขาคลัตช์อ่ะ มันไปหน้าเกินไป ไปหน้าเกินไปอันนี้เราก็ได้สร้างเป็นงานสร้างนะครับก็คือขายึด นะครับมันยังไม่มีขายมั้งก็เลยสร้างเป็นเหล็กแบบนี้ ก็เดี๋ยวก็เราต้องมารื้อกัน นะครับว่าจริงๆแล้วตำแหน่งมันต้องอยู่ประมาณนี้แล้วก็มันจะกดแล้วเนี่ยประมาณนิ้วเนี่ย กดแล้วมันจะฟรี มันจะจากให้นะครับ นี่ก็ต้องรื้อกันก่อน นี่ก็เป็นงานสร้างนะครับจากช่างต้น <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บพ่นสีพ่นใดนะ รื้อฝาเครื่องฝาคลัตช์ออกมาดูก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องเจ้าของบอกว่าเปลี่ยนใหม่เลย จัดไป <laughs> อ๋อเขาเชื่อมมานี้นะครับ เขาเชื่อมเวทมา เชื่อมคลัตช์ก้อนมาอันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับเชื่อมคลัตช์ก้อนก็ใช้ได้ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเดี๋ยวเราจะทำตรงเนี้ย ลองดูนะครับ เราจะลองทำบูทรองขึ้นมา เพราะระยะของตัวเนี้ย ระยะดันตรงเนี้ยมันไม่ได้ จริงมันต้องขยับนิดเดียวแบบนี้แล้วก็นั่นเลย ผมว่าน่าจะเป็นเพราะตัวนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำการ กึ่งบูทนะกึ่งบูทรองขึ้นมาสัก2 มิล โอเค เราก็ทำการสร้างบูทขึ้นมานะครับ เพื่อไปรองรับกับ ไอตัวดันคลัตช์ที่อยู่ที่ฝาคลัตช์เพื่อให้ระยะฟรีมัน ไม่เยอะเกินไป โอเค นี่ก็ความหนา2 มิลครับเพื่อให้ไปใส่กับลูกปืนกดคลัตช์6200ตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปใส่กัน เราก็กึ่งว่าประมาณนี้แล้วก็หนาลองดู2 นิ้วเอ้ย2 นิ้ววะ <laughs> 2 มิลนะครับ2 มิลโอเคแล้วก็เนี่ยมันจะใส่ ให้มันพอดีกันเนี้ย ความโตก็อยู่ที่20นะครับหนา2 มิลความโต20 มิลนะครับอย่ามาถึงขอบนอก ก็ใส่กลับไปที่เดิม ก็ปากเกน ใส่ฝากลับเข้าไปดูซิว่าจะได้ไม่ได้ โอเค แล้วก็ทำการใส่ ขายึดเข้าไปเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะได้ไหม อันนี้อยู่ในเกียร์นะครับดูล้อหลังนะครับอยู่ในเกียร์ ก็ลองกำดูว่ามันจะฟรีได้ไหมกำปุ๊บ เห็นไหมฟรีได้แล้ว ปล่อยปุ๊บโอเคหยุดกำปุ๊บฟรีได้ เดี๋ยว เราก็ ใส่ท่อนะพักเท้าไม่ต้องก็ได้ใส่ท่อแล้วลองดูใส่มันเครื่องใส่ท่อแล้วลองดูว่ามันจะ โอเคไหมถ้าโอเคก็เดี๋ยวส่งงานได้ที่เหลือน้องก็ไปประกอบเองแล้วก็ใส่ท่อใส่พักเท้าเสร็จเดี๋ยวเราลองมาติดเครื่องแล้วก็ลองกำคลัตช์ดูว่า มันใช้ได้ไม่ได้เนาะ เพราะเมื่อกี้เราลองหมุนล้อแล้วมันใช้ได้ โอเคนะครับก็ จบงานได้นะครับคลัตช์ฟรีปกติ ก็ นั่นแหละ กึ่ง บูทรอง นะครับ2 มิล ก็ใช้ได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนคนอื่นเจาะคลัตช์แบบเนี้ย เดี๋ยวบางทีนะครับคิดว่าสปริงนั่งบ้างอะไรบ้างนะครับสปริงอะไรไม่นั่งครับก็เป็นที่ตัวนั้น มันกลางเยอะเกินไปนะครับก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ